ตอนนี้ประเทศไทยมันจึงไม่เจริญ
เฮ้ยร้องเลย
เรื่องทำดีเจ้า มาร มาคิดเดินทางหมิ่นมายึดอาชีพเป็นโจรเหมือนโลดโผนทำผิด ไม่ตั้งหลัก รักชีวิต เหมือนไม่คิด ทวิน พวกหากินป่าเถื่อน จึงมีกันเกลื่อน แผ่นดิน
ฆ่ามัน ระวังตัวพี่
อย่าให้มันรอดไปด้วย
ช่วยด้วย
ตามไปฆ่ามัน ฆ่ามัน
ช่วยด้วย
เฮ
เฮ้ย้
ย
ช่วยรอ ช่วยเราด้วยนะพ่อรูปหล่อ
เดี๋ยวคือแป๊บนึงนะครับพี่ทะเลาะอะไรกันมาเนี่ยเกิดเรื่องอะไรครับ
ช่วยฉันด้วย ฉันเป็นคนดีแต่ว่าไอ้พวกนั้นมันเป็นคนร้าย
ใครวะ
มันไล่ฆ่าฉันมาเพราะรูปหล่อ
แล้วเป็นใครอะทำไมโดนไล่ฆ่าล่ะ
เราให้นามว่าองค์กษัตริย์เทพประทานเป็นเจ้าแห่งแผ่นดินเสนาภูมิ
ฮะ
เฮ้ย เป็นเจ้า
ทรงพระเจริญ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แอบฟังมันก่อน
ทำตัวตามสบายนะยืนขึ้นได้ยืนขึ้นได้ไม่เป็นไร
เกิดเรื่องอะไรขึ้นนะพระเจ้าค่ะ
ยืนขึ้นได้ยืนขึ้นได้
ทำไมถึงได้หนีหัวซุกหัวซุนแบบนี้
อยากรู้ใช่ไหม ว่าเรามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร เราเทพประธานมีพี่ชายสองคน
มันคุยอะไรกันวะ
คนโตให้นามว่าเสด็จพี่เทพราชคนที่สองให้นามว่าเสด็จพี่เทพฤทธิ์แต่ว่าเราน่ะถูกเสด็จพี่เทพฤทธิ์กลั่นแกล้ง ใส่ร้ายป้ายสีทำให้เสด็จพี่เทพราชหลงเชื่อ เราจึงถูกเนรเทศออกมานอกเมืองแต่นี่ออกมายังไม่ทันใดเลย มีไอ้พวกโจรมาดักฆ่าเราแล้วเราอยากจะรู้ว่าใครเป็นคนใช้พวกมันมา
เฮ้ยผิด
เดี๋ยวขอโทษ
ฝั่งเราเฮ้ย
กู
ช่วยสันนิษฐานทีว่าใครเป็นคนใช้พวกมันมา
องค์เทพฤทธิ์นะพระเจ้าค่ะ
เสด็จพี่เทพฤทธิ์ใช่ไหม
ใช่
เราก็คิดเช่นนั้น แล้วจะทำยังไงดี ถ้างั้นพระรูปหล่อช่วยฉันทีนะ
เอางี้เดี๋ยวคุณจัดการเอง
มันมากันหลายคนระวังตัวด้วยนะ
พนม ช่วยที
ว่า
พวกกูเนี่ย
ขอบคุณป้านะ
7-8 คนเนี่ยเป็นคนดีไอ้ชุดแดงเนี่ยมันเป็นคนร้ายมันไล่ฆ่าพวกกูมาช่วยกูทีเถอะ
ไม่จริงหรอกเขาเป็นคนดีมึงนะคนร้าย
มึงรู้ได้ไง
เขาบอกกูว่าเขาคนดี
กูก็บอกกับมึงว่ากูคนดี
ก็มึงบอกที่หลังเขาอะ
ว่าง่ายมึงจะไม่ช่วยกูใช่ไหม
ไม่ช่วย
ไม่ช่วยมึงถอยไป
ไม่ถอย
มึงจะถอยไม่ถอย
ไม่ถอย
มึงไม่ถอยใช่ไหมมึงอยากเจอทหารพวกกูใช่ไหม
เออ
ลูกน้องกูนะเฮ้ย
ใช่
โอ้โหเขาจะฆ่าตายห่าแล้วมึงยืนเรียงแถวเป็นบอยแบนด์เลย ให้มันเข้มแข็งเลยเว้ยมันคือหนังร้องเพลงปลุกใจหน่อยเอ้า
เกิดเป็นชายเชื้อชาติชาญไทยพวกไทยเก่งกาจในการเป็น
เฮ้ยเขาว่าพวกโจรเนี่ยมันมีไฟฉายจริงปะวะ
มึงรู้ได้ไงวะ
อยากรู้เหมือนกันอ่ะ
จัดไป
ตอนกูพบแต่ปากบานเยี่ยมย่ำซ้ายยันจนตะวันเลียงลงจะเดินทางเยี่ยมย่างไปไหนจะเป็นต้องใช้จุดใต้จุดครบปัจจุบันเห็นจำไม่ดีจุดทางทับที่จะพันพีไข่ครบจำอายขายหน้าอับโหคนทหารจะโหมันโง่บัดซบ
เฮ้ยเขาว่าพวกโจรเนี่ยมันมี ขี้เถ้าเปียกจริงปะวะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ยมึงรู้เหรอ
ฮะ กูซ้อมมาแค่นี้แต่ผมมันไม่เท่าไรหรอกแต่ลูกน้องผมเนี่ยโหด
จัดไป เ
ปลุกใจแล้วพี่
ออ
ฉันภูมิใจที่ได้เกิดเป็นกระเทยไทยที่มาเยอะแยะเกิดเป็นกระเทยแต่ว่าสนใจได้นำเด้อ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 
เราเป็นลนเลย
สัตว์ร้องเตชิงเตฉาบด้วย
กูไม่ได้ยินนะมึงให้ลำโพงเบาหน่อยดิ
เฮ้ยฆ่าแม่งให้หมดเลย
หูไม่ดีซะแล้วโจร
โอ้
ช่วยพระเจ้า
ย
เฮ้ยระวังตัวเฮ้ยระวังตัวนะพระรอ เฮ้ย เฮ้ย กวนตีนหัวหน้าเหรอ
โอ้ย
กวนตีนหัวหน้า
โอ้ยขาดเลย เฮ้ย
กูเห็นหลายรอบแล้ว
เฮ้ย
กวนตีนหัวหน้า
โอ้
เดี๋ยว กวนตีนหัวหน้าเหรอ
ย ฉากที่แล้วพี่ฉากที่แล้ว ฉากที่แล้วมันกวนหัวหน้าไว้
ทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย
มากวนหัวหน้า
เฮ้ย
แล้วหัวมอนกูมีหัวเดียวเนี่ย
หัวมอหรือขันตักน้ำเนี่ย
หัวมอนกู
โอ้เหม็นน่ะ
อะไร
เหม็น
ก็4 วันแล้ว ไม่ซักเลย บี้หมด มึงเล่นลิเกยังไงกันเนี่ยฮะ
ทำไมล่ะคนดูชอบ
คนดูชอบเหี้ยอะไรเขาก็ต้องฟันฟันฟันแล้วไล่กูเข้าไปสิ
ก็มึงกวนตีนเขาจริงปะล่ะ
วันตีนใคร
โน่นไปคุยกับเขาโน่น